อาจจะมาน้อยแต่ในเรื่องบอกเลยว่ามี story เยอะมากครับ อยากให้ทุกคนติดตามนะ
ค่ะ
เออก็บอกเลยว่าอาจจะมีความสัมพันธ์สักคนในนี้หรือเปล่าหรือยังไงเอาละ
เอาสิ
เฮ้ยใช่
เอาละพูดได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ พูดไปแล้วอะ
ไม่ไม่พูดยังยังไม่ชัวร์ไงใช่ไหม
อ๋อยังไม่ชัวร์
ชัวร์ใช่ไหม
ก็ฝากติดตามกันแล้วกันครับ
อาจจะมี
ครับ ว่าผู้คุมคนนี้จะคุมทุกคนอยู่หรือเปล่านะครับ
อ่า
ครับ
แต่ตอนเนี้ย <laughs> สองพี่น้องตะน้องน้องน้องใหม่กับพี่เต๋อคุมเราไม่อยู่ละตอนเนี้ย
ใช่ เอาเป็นว่าทุกสิ่งที่เด็กๆพูดนะฮะ ไม่ไม่ต้องไปจำมาก
อ๋ออ๋อ
อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวลองดู
มันขึ้นอยู่กับปลายปากกาของเรา
ครับ
วิแก่อะยุคนี้เขาพี่เมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค สุดท้ายหน่อยละกันอยากให้เอ่อใครก็ได้เป็นตัวแทนฝากว่าเราจะสามารถติดตาม ClaireBell ได้ที่ไหน แล้วก็ทำไมไม่ว่าใครในโลกนี้ไม่ควรพลาด ClaireBell ค่ะ
ขอลองได้ไหมคะ
ค่ะ
อัตตา
มาเลยลูก
พี่รู้สึกว่ามันถึงเวลาละที่หนูต้องฝาก ฝากชีวิตไว้ด้วยนะลูก อ่ะ ฝากเลย
ก็ฝากเรื่อง Claire Bell ด้วยนะคะ ของพี่ใหม่และพี่เต๋อและค่าย My Media ค่ะ สามารถติดตามดูได้นะคะที่ช่องวันนะคะ
เขามีนักเรียนหน้าห้องที่คอยตบกลับให้ด้วย หมายถึงว่าคอยเติมอะไร
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันด้วย
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันอะไรคะ
วันดีค่ะ
ดีมากค่ะลุ้นๆกันไปเป็นเป็นการเลี้ยงลูกที่ก็เหมือนเขาบอกว่าเด็กจะคาดเดาไม่ค่อยได้ไง นี่แหละมันก็เลยเราก็จะคาดเดาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ โอเค เอาล่ะทุกคนนี่คือ ClaireBell ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งให้กับผู้จัดและนักแสดงของเรานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เรียนเชิญทุกคนยืนขึ้นเพื่อถ่ายภาพพร้อมกัน และตอนนี้ขอเรียนเชิญ.